ออกไปแล้วครับ ไปแล้วครับเอาละคู่ปรับของไอ้กุหลาบดงกัวคันนี้แหละสนุกแน่ รถพอๆกันเดี๋ยวต้องมาเจอกันเอาอย่าหยองอย่าหยอง ไอ้จีบอกว่าขับแบบนี้พวงไลนี่ด้านหน้าต้องเลี้ยงซ้ายเลี้ยงขวาเลี้ยงขวาเลี้ยงซ้ายเอาไว้เปิดหน้ายางเปิดหน้าแท็กเอาไว้ใช่ไหมจี ต้องเปิดเลนให้สลัดเลนทิ้งเฮ้ย เฮ้ยเจอฟอร์ดสวนด้วย เจอฟอร์ดด้วยแรปเตอร์สวนด้วยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยมีแต่รอบไว้ล้อไม่หมุนด้วย เฮ้ย การขังที่หน้าเว้ยเริ่มรถรถขังเลยเว้ยเฮ้ยเริ่มควันขาวๆออกเว้ย เอาแล้วเว้ยเฮ้ยกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว ร้านอาหารครัวลุงจ่า โอ้โห เอาละ เอาแล้วเจอแล้ว เหนื่อยเอาน้ำไปกินเอาน้ำมาบาดไปกินกัน1704ขยับรถด้วยครับ แม่ เอา มาแล้ว ไอ้จ๊อบ ไอ้จ๊อบเอ้ย รถในค่ายมึงพังไปแล้วหนึ่ง รถมึงก็พัง <laughs> กูดีใจยิ่งเลย <laughs> จะได้มีคนสูบน้ำ <laughs> ใครจะยืมยางไอ้จ๊อบได้เลย เอาล่ะไอ้จ๊อบนี่แม่ โอ้โหเอาครัวลุงจ่าว่ายังไงคันโน้นนิ่งสนิทปิดไฟหน้าไปแล้ว นิ่งสนิทปิดไฟหน้าไปแล้วครัวลุงจ่า โอ้โหเฮ้ย ไอ้ตั๊ดกูทำงานเกินหน้าที่เปล่าวะ กูว่าทำงานเกินราคาแล้วเฮ้ยกูทำงานเนี่ยเดี๋ยว
ยอมครับยอม
นายกเป้เห็นกูทำงานขนาดนี้ราคานี้เดี๋ยวเอาเป็นตัวอย่างมั่งกูซวยเลย เอากดเวลาครับ
ออกทางนั้นนะมันน่ะหลอกหัวนั้นแล้วก็มานี่ ดูแล้วต้องขอออกหัวน้องก่อนแล้วก็มานี่
พอที่จะมีวินนะครับ พอที่จะมีวิน ไลท์คอมีวินฮาร์ดคอมีวิน
ล่าสุด